สวัสดีค่ะเด็กๆ หน่วยสิ่งไม่มีชีวิตคืออะไร วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ประดิษฐ์สิ่งไม่มีชีวิตของหนู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว อยากที่จะประดิษฐ์แล้ว ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ในหน่วยสิ่งไม่มีชีวิต เมื่อวานเด็กๆได้ออกแบบกันแล้วว่าสิ่งไม่มีชีวิตของหนูนั้นเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาประดิษฐ์กัน แต่ก่อนที่เราจะประดิษฐ์สิ่งไม่มีชีวิตนั้น เรามาทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่าไหมคะ พร้อมแล้วเด็กๆชูมือขึ้นเลยค่ะ กำไว้นะคะ นิ้วโป้งสองนิ้วขยับไปมา ลาลาลา ลาลาลา นิ้วชี้สองนิ้วขยับไปมา ลาลาลา ลาลาลา นิ้วกลางสองนิ้วขยับไปมา ลาลาลา ลาลาลา นิ้วนางสองนิ้วขยับไปมา ลาลาลา ลาลาลา นิ้วก้อยสองนิ้วขยับไปมา ลาลาลา ลาลาลา นิ้ว10นิ้วขยับไปมา ลาลาลา ลาลาลา สวัสดีค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่เราจะประดิษฐ์ สิ่งไม่มีชีวิตของหนู สิ่งไม่มีชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไร อุปกรณ์มีอะไรบ้าง กรรไกร กระดาษลัง หรือกระดาษฟิวเจอร์บอร์ด หรือกล่องนม กาว สี เด็กๆมีพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูว่าคุณครูพรจะประดิษฐ์อะไร เมื่อวานคุณครูพรออกแบบ เป็นโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะ คุณครูพรก็ประดิษฐ์ออกมาโดยใช้กรรไกร กาว หรือกระดาษฟิวเจอร์บอร์ด หรือกระดาษลัง คุณครูก็ได้ อะไรมาคะ อะไรเอ่ย โน้ตบุ๊กนั่นเอง คุณครูพรได้โน้ตบุ๊กมาหนึ่งเครื่องกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วของเด็กๆล่ะคะ ประดิษฐ์อะไร กับสิ่งไม่มีชีวิตของหนู เอามาโชว์ให้คุณครูดูหน่อยนะคะ
กิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ กิจกรรม เกมจับคู่ภาพสิ่งไม่มีชีวิตจำนวน 5-10 ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ คุณครู จะมีรูปภาพมาให้เด็กๆนะคะ รูปภาพแรกค่ะ เด็กๆลองนับดูนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าใด ถูกต้องค่ะเด็กๆ 5 นั่นเองค่ะ รูปที่2ค่ะ ลองนับดูนะคะ เก่งมากเลยค่ะ 7 นั่นเองค่ะ รูปต่อไปค่ะ โห เยอะแยะมากมายเลย ลองนับดูนะคะ10 นั่นเองค่ะ รูปต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องมีสมาธิในการนับนะคะ 8 ถูกต้องค่ะ รูปต่อไปค่ะเด็กๆ ลองนับดูนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ 6 นั่นเองค่ะ รูปสุดท้ายค่ะ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะ สัปดาห์นี้ก็เรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับสิ่งไม่มีชีวิต เราเจอกันสัปดาห์หน้า เราจะไปเรียนรู้สิ่งไม่มีชีวิต หรือหน่วยอะไรติดตามกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย